ปกติอีฟจะเป็นคนที่อ่านหนังสือดึกๆ แล้วก็เป็นคนที่ตื่นเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้อีฟเนี่ยรู้สึกแบบสมองตื้อๆ แล้วก็ไม่ bright ตัวช่วยในการดูแลรักษาสุขภาพของอีฟนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำมังคุด Y2C ค่ะ ซึ่งมีเซนโทนนะคะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ พอดื่มไปปุ๊บตื่นมาสมองก็จะแบบ bright ขึ้น รู้สึกไม่เพลีย รู้สึกสดชื่น ที่สำคัญนะคะ ยังจะทำให้ผิวพรรณของอีฟเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
แม้ชีวิตฉันต้องหกล้มสักเท่าไร แม้ชีวิตไม่มีแม้โชคชะตาที่ดีแต่ฉันจะใช้ชีวิตของฉัน ที่เป็นอย่างนี้ จะทำมันให้สุดแรงที่มี เธอเท่านั้นที่เป็นจุดหมายให้สู้ไป กำลังใจที่มีคือเธอคนเดียวเท่านั้น แม้วันนี้ฉันยังไม่พร้อมไม่มีเหมือนใครใคร แต่มันยังมีพรุ่งนี้เสมอ จะแพ้ใคร กี่ร้อยคน ก็ไม่สน จะทำให้โลกได้รู้ว่าฉันนั้นรักเธอแค่ไหนด้วยแรงและใจที่ฉันมีจะไม่ให้น้อยหน้าใคร ยืนอย่างมั่นใจได้สักทีทั้งหมดนี้ ฉันจะทำเพื่อเธอ
สวัสดีค่ะ โอ้โห เพลงเมื่อสักครู่นี้ที่จบไปแหมมันมากๆเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นเพลงช้า แต่ฟังดนตรีแล้วก็ความหมายแล้วไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะคะสำหรับ 4 หนุ่มวงไฮโซ เพราะฉะนั้นวันนี้ตามสัญญาเลยค่ะ จะมาพูดคุยกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต้อนรับ 4 หนุ่มวงไฮโซอีกครั้งหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่เบื่อกันเนอะอยู่เมื่อวานไปละ1ชั่วโมงเต็ม วันนี้อีก1ชั่วโมงนะคะที่จะมาพูดคุยกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งอย่างที่บอกเลยว่าแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วแต่ว่าฟังจากเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นฝีมือของพวกเราอีกเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
คุณอาร์ตวนแต่งหรือเปล่าเพลงนี้
ก็ใช่ครับ
ทั้ง3เพลงที่ผ่านมาเป็นฝีมือของคุณแต่งหมดเลยเหรอคะ
ใช่หมดเลยครับ
โอ้โหจริงๆต้องยอมรับนะนี่ขนาดเป็นแบบกลุ่มศิลปินอิสระว่าถ้ามีค่ายผลักดันเนี่ย ต้องประสบความสำเร็จแบบแน่นอนเลยเพราะว่าฟังจากเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงๆเลยแต่ว่า
ครับ ครับ
อาจจะต้องให้เวลานิดนึงแล้วกันเพราะเพิ่งปล่อยมาไม่นานเองใช่ไหมคะ
ทั้งหมดก็ประมาณเดือน2 เดือนนะครับ
สองเดือน
ประมาณ 2 เดือนแล้วกันครับ
สองเดือนเท่านั้นนอกจากคุณอาร์ตเป็นคนแต่งเพลงแล้วคนอื่นก็ยังมีส่วนร่วมกันเหมือนเดิมในหน้าที่ของตัวเอง
ครับครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพลงนี้จริงๆแล้วใช้เวลาในการแต่งนานไหมเมื่อสักครู่นี้เพลง
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ห้าวัน
คน คนใหม่5 วัน
คนใหม่5วันเพลงนี้กี่วันคะ
ใช่ เพลงนี้ร่วม2-3 เดือนเลยครับ
2-3 เดือนทำไมมันถึงเวลามันต่างกัน
ที่มาที่ไปต้องพูดถึง พี่คนหนึ่งที่มีบุญคุณกับผมแล้วก็ในวงมากๆคนหนึ่ง
ค่ะ
ผู้ชายคนนี้ถ้าไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือพี่เอม็อบครับเขาเป็นแรงผลักดันคนแรกที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมต้องลุกขึ้นมาทำอะไรที่เป็น
อ๋อ
ของตัวเองกับของไฮโซแล้วของเพื่อนนะอีกทั้งหมดทั้ง4คนนะครับ
ค่ะ
เขาให้กำลังใจผมมาตลอดครับก็คือผมจะเลิกอยู่แล้วทีแรกจะเลิกล้มความตั้งใจกันอยู่แล้วเขามาจุดไฟให้
อืม อืม ค่ะ
แล้วให้คำปรึกษาเรื่องด้านแต่งเพลงค่อนข้างเยอะ
อืม
คือจริงๆไปอ้อนแกจะให้แกแต่งให้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่ามานั่งคิดว่าเราน่าจะทำอะไรที่ด้วยตัวเองแต่ว่าให้เขาเป็นแรงผลักดันเรามาดีกว่า
อ่า
ก็ปรึกษากันอยู่ 2-3 เดือนแต่งเสร็จก็เอาให้แกฟัง
ค่ะ อืม
ให้แกขัดเกลาอะไรประมาณนี้ครับก็จน
อืม
เสร็จมาจนเพลงนี้
โอ้โหเนี่ยแหละจนกระทั่งเสร็จเพลงนี้นะคะ
ครับ ครับครับ
เออส่วนหนึ่งจริงๆว่าอย่างที่บอกไปการที่จะเป็นศิลปินแล้วก็ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายคือแน่นอนทุกคนก็ต้องมีความฝันเคยมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าท้อรู้สึกแบบอยากจะเลิกเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ที่เมื่อกี้บอกไปว่า
ครับ
เฮ้ยมันหมดไฟแล้วอะ ในช่วงเวลาไหนที่มันเกิด feel แบบนี้ความรู้สึกแบบนี้
ก็คือไอแรงขับดันมันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วครับเพราะว่าไฟคำว่าไฟเนี่ยสำหรับชาวล็อกมันมีอยู่แล้ว
อ่า มันมีอยู่ในตัวอย่างเงี้ยแล้วทำไมถึงท้อล่ะทำไมถึงแบบอยากเลิกทำแล้วล่ะ
ใช่ครับ มัน อาจจะเป็นเพราะด้วยสังคมมากกว่าครับที่จะมา
อืม
ฟังเพลงเรา คนที่จะมาเปิดใจที่จะมาฟังเพลงของเราเราจะต้องเจาะไปหากลุ่มนั้นเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงที่จะ
อืม
นำเพลงเราเนี่ย ให้คนเหล่านั้นได้ฟัง บางทีเขาอาจจะรอฟังอยู่แต่เขาไม่สามารถหาไฮโซเจอ
อ่า
ตรงนี้ครับเป็นส่วนที่ท้อค่อนข้างเยอะเมื่อทำงานไปแล้วเนี่ยเราอยากจะหากลุ่มเป้าหมายที่เขาเข้ามาร่วมกับเราจะเป็นครอบครัวเดียวกับเรากับไฮโซเนี่ยค่อนข้างยากมันต้องใช้ทุนสูงแล้วครับหนึ่งเพราะว่าตัวผมเองแล้วก็น้องและเพื่อนอีก
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
ในวงเนี่ยต้องทำมาหากินกันหมดเลย
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือหนึ่งค่าใช้จ่ายในส่วนตัวแล้วก็ ปัจจัยต่างๆในการลงทุนในการทำงานตรงนี้เมื่อเราทำเองโดยที่ไม่มีค่ายเนี่ยลงทุนค่อนข้างเยอะพูดตรงๆเลยตอนนี้ก็คือว่าเยอะมาก
อืม ค่ะ เยอะมาก
ครับ
แล้วคนอื่นล่ะอ่ะอย่างพี่ออยบ้างต้องเจอกับอะไรบ้างสำหรับเส้นทางสายนี้ของเราของไฮโซ
ครับ ท้อไหมมีครับมีท้อเหมือนกันก็ท้อด้วยกันนั่งปรึกษานั่ง
อืม ท้อด้วยกันเนี่ยแหละ อืม
ตอนเศร้าก็เศร้าตอนมีกำลังใจก็มีกำลังใจด้วยกัน
ค่ะ
แต่ถึงณจุดนี้แล้ว ต้องก้าวเดินต่อต้อง
อ่า
ถอยไม่ได้ต้องเดินต่อเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว มันเป็นความ
ค่ะ
ตั้งใจและความพยายามของพวกเราทุกคนสี่คน
อ่า สิ่งที่มันเป็นแรงผลักดันให้เราไม่ล้มเลิกความตั้งใจและความฝันของเรานั้นมันคืออะไรคะ
ก็เพราะ เป้าหมายครับเป้าหมายของเราคือ
อืม
เราแค่อยาก มีงานของเราในมุมของเรา อยากให้คนสักกลุ่มหนึ่งได้มีทางหรือทุกคนได้มีทางเลือกในการฟังเพลง
อืม
ในแนวของเราแค่นั้นแล้วเราก็จะได้มีงานทำกัน
อ่า
แค่เลี้ยงตัวเอง แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่รัก
อืม อืม
ไปตลอดทั้งชีวิต
โอ้โหเนี่ยแหละอูเชื่อว่าอยากจะเริ่มต้นรายการโดยการให้ข้อคิดแล้วก็อย่างหนึ่งอยากจะเป็นกำลังใจอูเชื่อเหลือเกินไม่ใช่เฉพาะแค่เส้นทางสายดนตรีเท่านั้นหรอกทุกคนมีความฝันกันหมดบางคนมีความฝันอยากจะเป็นดาราบางคนมีความฝันอยากจะเป็นนั่นเป็นนี่แต่บางทีมันก็ต้องมีอารมณ์ที่มันเหนื่อยแล้วก็ท้ออยากจะให้พวกเขาเป็นแรงผลักดันให้กับคุณทุกคนที่นั่งอยู่หน้าจอด้วยนะคะดังนั้นทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการน้องเนงน้องแกละค่ะมาเจอกันเหมือนเดิมนี่แหละในช่วงวันเสาร์วันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะช่วงเที่ยงจนถึงบ่ายโมงตรงเลยมาติดตามเรื่องราวของความเป็นใต้ค่ะหลากหลายแง่มุมผ่านคนที่ประสบความสำเร็จที่ดั้งเดิมก็เป็นคนใต้ธรรมดาธรรมดาคนนึงนะคะแต่วันหนึ่งเขามาถึงจุดนี้ได้ยังไงสองศิลปะวัฒนธรรมภาษาใต้ยังมีทุกอย่างครบนะคะอยู่ในรายการน้องเนงน้องแกละนี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับชีวิตวัยเด็กตั้งแต่เขาอยู่ทางภาคใต้อยู่ที่ตรังนะคะมีวีรกรรมอะไรกันบ้างเจออะไรกันมาบ้างเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าแต่ช่วงนี้พักกันแป๊บนึงค่ะ
ครับ โยกันมาเท่าไรเธอรู้มั้งไหมว่าฉันมันรักเธออีตาย เธอและฉันเป็นควายมีใครต่อใครเธอคิดว่าฉันไม่รู้หรือไง เห็นว่าเราทำเฉยเธอคงไม่เคยไม่เลยจะคิดอะไร เพราะว่ารักเท่านั้นจึงยอมให้เธอได้ร้อยได้มัวกับใครทุกคนฉันคงต้องจบเรื่องเราแค่เพียงเท่านั้นเพราะทนไม่ได้ เชิญตามสันดานให้มันร้อยให้ได้แรงให้มันช็อตให้ได้ดู เอาเข้าไป ให้มันรู้กันไปว่าไม่มีเธอแล้วคงต้องตาย จะอยู่โดยไม่มีเธอ เธอคงคิดว่ารอยเวลาที่มีใครๆให้คบทีเดียวหลายคน ฉันมันก็สับสนไม่รู้อีกทนกับเธอคนนี้ไม่เพื่ออะไร ฉันคงต้องจบเรื่องเราแค่เพียงเท่านั้นเพราะทนไม่ได้ เชิญตามสันดานให้มันรอยให้ได้แรงให้มันช็อตให้ได้ดู เอาเข้าไป ให้มันรู้กันไปว่าไม่มีเธอแล้วคงต้องตาย จะอยู่โดยไม่มีเธอ ฉันคงต้องจบเรื่องเราแค่เพียงเท่านั้นเพราะทนไม่ได้ เชิญตามสันดานให้มันรอยให้ได้แรงให้มันช็อตให้ได้ดู เอาเข้าไป ให้มันรู้กันไปว่าไม่มีเธอแล้วคงต้องตาย ให้มันรอยให้ได้แรงให้มันช็อตให้ได้ดู เอาเข้าไป ให้มันรู้กันไปว่าไม่มีเธอแล้วคงต้องตาย จะอยู่โดยไม่มีเธอ
ปกติอีฟจะเป็นคนที่อ่านหนังสือดึกๆ แล้วก็เป็นคนที่ตื่นเช้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะทำให้อีฟเนี่ยรู้สึกแบบสมองตื้อๆ แล้วก็ไม่ bright ตัวช่วยในการดูแลรักษาสุขภาพของอีฟนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำมังคุด Y2C ค่ะ ซึ่งมีเซนโทนนะคะที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ พอดื่มไปปุ๊บตื่นมาสมองก็จะแบบ bright ขึ้นรู้สึกไม่เพลีย รู้สึกสดชื่น ที่สำคัญนะคะ ยังจะทำให้ผิวพรรณของอีฟเนี่ยสดใสเปล่งปลั่งขึ้นอีกด้วยค่ะ